สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัย จากน้ำป่าไหลหลาก ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักสูงขึ้นล้นตลิ่ง เข้าท่วมเส้นทางสัญจรบ้านเรือนราษฎรในระดับน้ำสูง บ้านเรือนและสิ่งของไม่ได้รับความเสียหายนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีการประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรรับทราบ เพื่อเตรียมเก็บสิ่งของเครื่องใช้ล่วงหน้า ณ พื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผลในการป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังได้เชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อและสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป พักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ